ศรีเมืองใหม่แดนธรรมประเสริฐ ถิ่นกำเนิดหลวงปู่มั่น ลือลั่นสวรรค์ภูหล่น ยลสวยหินผานางคอย ลอยล่องแก่งจุกาล งามตระหง่านเสาธงวงกลมใหญ่ ดอนใหญ่เมืองคนดี ประเพณีข้าวจี่ยักษ์ เย็บจักรอุตสาหกรรม มุ่งล้ำคุณภาพชีวิต ผลผลิตเกษตรอินทรีย์ แก้วสามประการงามล้ำ วัฒนธรรมงามตา ศิลป์โบราณงามเด่น คุณธรรมงามฉ่ำเย็น พระเจ้าใหญ่องค์แก้ว หลอมรวมจิตใจ ข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้าน หมู่บ้านดอนใหญ่ตั้งอยู่ริมฝั่งห้วยตุงลุง เป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร บนเนื้อที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ แบ่งออกเป็นสองหมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง หมู่บ้านดอนใหญ่ใต้ หมู่ที่หนึ่ง มีประชากร แปดร้อยแปดสิบเก้า คน ผู้ใหญ่บ้านคือนายสมหมายธรรมคำ สอง บ้านดอนใหญ่เหนือ หมู่ที่สอง มีประชากร เก้าร้อยสี่สิบสี่ คน กำนันตำบลดอนใหญ่คือนายสุพลธรรมมา หมู่บ้านดอนใหญ่เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ประกอบอาชีพหลักคือเกษตรกรรม ได้แก่การทำนา ทำไร่ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และผลิตงานทอผ้าจักสานเป็นอาชีพเสริม วัดประจำหมู่บ้านคือวัดแก้วรังสี เจ้าอธิการวิเชียรวิชาธโรเป็นเจ้าอาวาส วัดแก้วรังสีเป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และเป็นสถานที่เพื่อให้สงเคราะห์บุคคลตามมาตรา สี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติคุมประพฤติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกธรรม เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพระดับจังหวัด วัดแก้วรังสีเป็นอุทยานการศึกษาสำหรับให้เด็กๆ และผู้สนใจใฝ่เรียนรู้ เข้ามาศึกษาค้นคว้า และชมความงดงามของอุโบสถ หรือสิมโบราณ ปัจจุบันยกเป็นวิหารพระเจ้าใหญ่องค์แก้ว ซึ่งมีความเก่าแก่ ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ภายในมีภาพวาดและลวดลายโบราณ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ผู้กำกับคือ นายพงศักดิ์จันทรุขา ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยลูกทุ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นคนบ้านดอนใหญ่ และสิมได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการหรือกิจกรรมที่หมู่บ้านดำเนินการ หนึ่ง โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า สอง โครงการหมู่บ้านช่อสะอาด สาม โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สี่ โครงการหมู่บ้านวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรม ห้า กลุ่ม เครือข่าย จิตอาสาพัฒนาสังคม หก กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ป่าชุมชน เจ็ด การส่งเสริมการศึกษา แหล่งเรียนรู้ การเกษตรภายในชุมชน แปด โครงการถนนสายวัฒนธรรมของตำบลดอนใหญ่ เก้า โครงการสวดมนต์สัญจรออกเยี่ยมผู้สูงอายุ และผู้พิการตามบ้าน สิบ เกษตรผสมผสาน สิบเอ็ด โครงการบ้านกึ่งวิถีคืนคนดีสู่สังคม สิบสอง โครงการปฏิบัติธรรมประจำปี สิบสาม กิจกรรมกลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์ สิบสี่ โครงการน้ำดื่มประชารัฐ สิบห้า โครงการบ้านสวยเมืองสุข รางวัลเกียรติคุณที่หมู่บ้านได้รับในรอบสามปี หนึ่ง รางวัลบ้านสวยเมืองสุข สอง วัดแก้วรังสี ได้รับรางวัลสำนักปฏิบัติธรรมดีเด่นประจำจังหวัด สาม บ้านดอนใหญ่ เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ระดับอำเภอ สี่ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลห้าของหมู่บ้าน กิจกรรมการรักษาศีลข้อหนึ่ง การตั้งคณะกรรมการส่งเสริมความสามัคคีและคุ้มครองสิทธิชุมชน การกำหนดเขตอภัยทานของหมู่บ้าน การกำหนดเขตป่าชุมชน กิจกรรมการปล่อยนก ปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ และอื่นๆ กิจกรรมการรักษาศีลข้อสอง การตั้งคณะกรรมการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ การตั้งกองทุนการเงิน สวัสดิการเพื่อช่วยเหลือประชาชน กิจกรรมส่งเสริมสัมมาชีพ กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมรักษาศีลข้อสาม การตั้งคณะกรรมการส่งเสริมครอบครัวสัมพันธ์ของหมู่บ้าน การจัดกิจกรรมการป้องกันความรุนแรงครอบครัว การจัดอบรมเยาวชนให้มีความรับผิดชอบพฤติกรรมทางเพศ กิจกรรมการรักษาศีลข้อสี่ การตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน การจัดกิจกรรมป้องกันการทะเลาะวิวาทและความแตกแยกชาวตำบลดอนใหญ่ กิจกรรมส่งเสริมการรักษามารยาทการพูดในชุมชน กิจกรรมการรักษาศีลข้อ ห้า การตั้งคณะกรรมการป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมการลด ละ เลิก อบายมุข และยาเสพติด กิจกรรมลดปัจจัยเสี่ยงยาเสพติด เช่น ลานกีฬาชุมชน กิจกรรมส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธ กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญตักบาตร ประจำวันพระ วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จัดกิจกรรมบรรยายธรรมในงานบุญประจำปี จัดกิจกรรมส่งเสริมการวิปัสสนากรรมฐาน จัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม จัดกิจกรรมงานศพ งานเศร้า งานเล่าไม่มี จัดกิจกรรมโครงการบรรพชาสามเณร และเนกขัมมศีลจารินีภาคฤดูร้อน ประเพณีและอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของหมู่บ้าน ด้านพระพุทธศาสนา ประเพณีของวัด ด้านศิลปวัฒนธรรม
ได้มีการให้ศึกษาเล่าเรียนทั้งศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ ทั้งมีการให้การอบรมวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมวัฒนธรรมประเพณีในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้เด็กๆเหล่านี้เขาจะได้รับการซึมซับในเรื่องของการร้องสารพันในทำนองที่เป็นภาษาอีสานเด็กๆเหล่านี้ก็จะได้ขับร้องสารพันซึ่งเป็นการบอกเล่าถึงพระคุณของผู้เป็นพ่อเป็นแม่คุณบิดรมารดาเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านทั้งหลายได้รับชมและก็รับฟังต่อไปขอเจริญพร
โอบิดา เลมารดา บุญคุณนั้นนา ดังแผ่นฟ้าแผ่นดิน
ด้านภูมิปัญญา ปราชญ์ท้องถิ่น หรือบุคคลตัวอย่างของหมู่บ้าน ด้านการจักสาน นายรีสุโคต ด้านอาชีพ การเพาะเห็ดตามฤดูกาล นายจรป้องญาติ ด้านการเกษตรนาแปลงใหญ่ นายไสวคืนดี ด้านภูมิปัญญา หมอยาสมุนไพร นายบุตรดาแก้วสิงห์ ด้านการเกษตรผสมผสาน นายเสถียรเกตวัฒน์ ด้านปราชญ์ชาวบ้าน หมอสูตรขวัญ นายหนูโขมจิต ด้านการแสดงดนตรีพื้นบ้าน นายหนูสอนประดับศรี กิจกรรมการบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และการสร้างเครือข่ายในพื้นที่ การตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล อปต การพัฒนากิจกรรมของหน่วยอบรมประชาชน แปด ด้าน หนึ่ง ด้านศีลธรรมและวัฒนธรรม สอง ด้านสุขภาพและพลานามัย สาม ด้านสัมมาชีพ สี่ ด้านสันติสุข ห้า ด้านการศึกษาสงเคราะห์ หก ด้านสาธารณสงเคราะห์ เจ็ด ด้านกตัญญูกตเวทิตาธรรม แปด ด้านสามัคคีธรรม การส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ของหมู่บ้าน การจัดการสิ่งแวดล้อม ขยะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้าน การจัดสวัสดิการสังคมของหมู่บ้าน การตั้งโรงเรียน ชมรมผู้สูงอายุ เพื่อดูแลผู้สูงอายุ การเสริมสร้างเครือข่ายในพื้นที่ ในรอบ สาม ปี หน่วยงานหลักในการพัฒนาหมู่บ้านจำนวน สิบหก องค์กร การดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของหมู่บ้านดอนใหญ่ ประสบความสำเร็จ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของชาวตำบลดอนใหญ่ มีศีล มีสุข ปรองดอง สมานฉันท์ สามัคคี มีสันติสุขตลอดไป